สวัสดีค่ะ พอดีมีคำถามเกี่ยวกับการสั่งสินค้าในแอป Shopee นะคะคำถามถามว่าใน Shopee ค่ะ ไม่มีให้เลือกเก็บเงินปลายทางจะทำยังไงดีคะคำถามนี้นะคะก็จะเป็นผู้ซื้อนะคะ ไปกดสั่งซื้อสินค้าในแอป Shopee นะคะ แต่ว่าพอกดสินค้าไปแล้วนะคะ ก็ไม่สามารถเลือกการจ่ายเงินปลายทางได้ค่ะ สาเหตุที่ไม่มีให้เลือกให้ผู้ซื้อนะคะ เลือกจ่ายเงินปลายทางได้นั้นนะคะ เพราะว่าทางร้านค้าที่เรากดสั่งซื้อสินค้าค่ะ เขาไม่ได้ตั้งค่าร้านค้าให้เก็บเงินปลายทางได้ หรือเรียกอีกอย่างนะคะว่าตั้งค่าโค้ดนั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าถามว่าเราควรจะทำยังไงดีในเมื่อไม่มีให้เลือกให้เก็บเงินปลายทางแบบนี้ วิธีที่1นะคะ ให้เรานะคะแชทแจ้งกับทางร้านค้านะคะ ว่าเราสามารถชำระเงินปลายทางได้ไหม เผื่อว่าทางร้านค้าจะได้ทำการตั้งค่าใน Shopee ให้ชำระเงินปลายทางได้ เพราะว่าในระบบ Shopee ค่ะ เปิดให้ชำระเงินปลายทางได้อยู่แล้วนะคะ บางทีเนี่ยร้านค้าบางร้านอาจจะลืมตั้งค่าในส่วนนี้ไป หรือบางร้านนะคะ อาจจะตั้งค่าไม่เป็นก็มีเช่นกันค่ะ ส่วนวิธีที่2นะคะ ถ้าร้านค้าเขาไม่ได้ตั้งค่าการชำระเงินปลายทาง แต่ตัวเรานะคะ อยากจะชำระเงินปลายทางมาก ก็ให้เรานะคะ ลองค้นหาสินค้าที่เหมือนกับที่เราต้องการกับร้านค้าที่ไม่มีเก็บเงินปลายทางนี้เลยค่ะ ให้เราลองไปค้นหากับร้านค้าอื่นๆดูนะคะ เพราะว่าใน Shopee นะคะ จะมีหลายร้านนะคะ ที่ขายสินค้าเหมือนๆกันใน Shopee ค่ะ แล้วจะมีบางร้านนะคะ ที่เขาตั้งค่าการชำระเงินปลายทางไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ลองเลือกดูนะคะ แต่ว่าถ้าตัวเรานะคะ ยืนยันที่จะซื้อสินค้าร้านเดิมนี่แหละ ก็ต้องยอมชำระในตัวเลือกที่ร้านค้าเขามีให้เลือกนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ดาก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ